สวัสดีค่ะ ไม่ได้ไม่ได้กับเสียงเขาไม่ได้ <laughs> สวัสดีครับ เอาเสียงปกติพอไม่ต้องชิคกี้พาย <laughs> สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเสียงแหบ <laughs> โอเคครับผม สำหรับวันนี้อยู่กับเกมอะไรไม่รู้อะ เนาะไม่รู้โย <laughs> โอเค เกมอะไรไม่รู้ ถ้าอยากรู้ดูใต้ลิงก์ครับผมถ้าใครอยากเล่นก็อยู่ใต้ลิงก์เลย นะครับผม ใต้ลิงก์เลย ใครอยากเล่นนะ อะไรเนี่ยไม่เอา เล่นแบบบริสุทธิ์ โอเคครับผมเกมมีชื่ออะไรไม่รู้ถ้าใครอยากเล่นทิ้งลิงก์ไว้แล้วโอเค เอาเลยครับผมตรงนี้ตรงรูปดาบครับผมจะดาบสองอ่ะ แค่ผมกดโก้ไปเลย กูไม่ได้สน ไปก็ reload reloading บ่นคุยอะไรกันทั้งหลายโอเคผม เกมนี้ นี่ครับผม กดตรงนี้ครับผมตรงข้างล่างตรงกลางครับผมกด เรียกสหายน้อยมา สหายเราเริ่มแรก ก็จะเป็น หินน้อยโอ้ยอาจจะแหลกนิดหน่อยก็ขออภัย แหลกนะ ก็แหลก แหลก จะไม่แหลกเนี่ยผมโคตรเก่งเลยนะ โอเคผมเดี๋ยวผมค่อยมาอธิบายแต่ละตัวเลยนะ ถ้าว่าทำไมผมเปิดตัวด้วยชิคกี้พาย โอ้โห เพราะว่ากำลังเป็นกระแสในการด่าเลยนะผม กระแสหรือเปล่าไม่รู้ ที่เรารู้ ได้เวลาใช้ พี เอ็กซ์ ตีแม่งแล้ว ตีไปดิตีไปดิ ถ้าจะให้สัตว์เลี้ยงตีก็กดไปตรงลูกส้นตีนเหม นะครับผม มาทางไหนมาแล้วผมโอ้ตัวตีไก่โอเคผม ให้มันไปตี โอ้ยอยาอยาอยาสิพี่น้อง อืมโอ้ผมว่าสัตว์เลี้ยงผมตายแน่ มาผมกดเรียกก็กดตรงกลางข้างล่างเลยครับผม อยาอยา ชิวฟ้าฮัด ฮัดพ่อมึงนั่นแหละไอ้สัส จะตายแล้ว ตายแล้วอย่าให้ต้องใช้ถ้าไม่ตายอิชิ นี่นะโฆษณาไม่มา มามาไป สัตว์เลี้ยงบรรลัยกง อากง อืม จะไฟเหรอจะไฟเหรอ ตีมันไปดิ โอเคเต็มพี่น้องหอยลอย ไปเลยปูม้า ปูม้าบันไลกเวหัวคัง อย่าผวนนะครับ อย่าผวนนะคะอย่าผวนนะคะอย่ากระผวนแล้วนะเฮ้ยไม่ใช่ เลยนะ เดี๋ยวเขาเล่นตอนนี้เสร็จเดี๋ยวค่อยอธิบายที่หลังครับผม พอดีว่าอยากรีวิวนะเกมนี้คือแบบโหลดมาแม่งเล่นอย่างเดียวเลย <laughs> แต่ว่าไม่ได้เล่นเยอะหรอก เอ้ย ถามว่าทำไมผมไม่เล่นโปเกมอน ไม่เล่นโปเกมอนโกเพราะว่า ขี้เกียจเล่นขี้เกียจเดิน ผมเป็นคนที่เข้าสังคมได้ยากมากครับผมปกติผมไม่คุยกับใครเลย จริงๆอะ ผมไม่คุยกับใครเลย ยกเว้นตัวเอง คุยกับตัวเอง มาไหนมาดิ อ้าวโอเค อ้าวเลเวลสองแล้วโอ้โหดีใจ ที่ที่สองแล้วโอเคผมกด N ไปเลยแล้วกด รีรูทรียูทนะผม ก็เฮ้ย ได้ดาบสองแล้วผม ดีใจมากครับผม โอเคครับผมเดี๋ยว กดตรงรูปบ้านก่อน ลอย แมปใหม่มาแล้วก็อยู่ว่ามัน จะเอาแมปยังไง ก็รอตั้งนาน ดีแท้ต้อง level up ก่อนดีกว่า ไม่ค่อยได้เล่นแน่ โอเคมันคล้ายๆโปเกมอนนะผมแต่ผมมาเริ่ม ขอตัดก่อนดีกว่าขอตัด ช่างมันเถอะถ้าจะรอก็รอด้วยกันโอเคผมเพิ่งไปดูมาครับผม มันเกมชื่อว่า เอ่ออะไรนะ Pixel Hunter Pixelmon Hunter นะครับผม มันเป็นเกมคล้ายๆ โปเกมอนแต่ปรับให้มันสี่เหลี่ยมฮะ โอเคครับผมเราไปตรงที่ มอน มอน ไม่ใช่ monster นะมอน โอเคตัวแรกเป็นตัวหินนะผมแล้ว skill skill ของมันก็คือหมุน หมุนตัวแล้วทำให้ตัวเองเป็นหนามครับผม เป็นตัวเริ่มเลยนะครับผมผมได้อัปเกรดมาแล้ว ส่วนตัวนี้ต้องใช้ ruby ครับผมหรือว่าทับทิมเนี่ยทับทิมในการซื้อไม่มีตัวอัปเกรด ครับผมไม่มีตัวอัปเกรด ครับผม นี่ผมตัวนี้คล้ายๆไข่ละ โอเคตัวนี้ผีเสื้อนะผมไม่ร่างอยู่โอเคครับผมไม่รู้อะไอตัวนี้เป็นตัว เริ่มต้นนะผมจะตีแรงที่สุด แล้วก็เลื่อนน้อยเหมือนกัน ตัวนี้เป็นตัวไฟนะผมเวลาใช้ skill มันจะปล่อยไฟนะครับผม ตัวนี้ก็ตีไกลก็ได้ดูแล้ว ตัวนี้เป็นตัวอะไรไม่รู้อะแต่ว่ามันเป็นพายุ อันนี้น่าจะใช้ skill แบบ ปล่อยเมล็ดพันธุ์พืชใส่ศัตรูอะไรประมาณนี้ อันนี้ก็จะน่าจะปล่อยน้ำอะ คล้ายๆไหมครับผมในโปเกมอนนะครับผม ที่เขาบอกแล้วพิกเซลมอนโอเคครับผมตัวนี้ก็จะปล่อยไฟจากเขานะครับผม ส่วนตัวนี้ก็จะปล่อยลมจากปีกนะครับผมนะเลือดเยอะเหมือนกันนะ โอเค ต่อไปก็จะเป็น แมงกะพรุนหรืออะไรสักอย่างไม่รู้อะแล้วทำไมร่างหนึ่งกับร่างสองมันเหมือนกันเลยวะ โอเค เลือดกับการโจมตีก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่นะครับ โอเค ตัวนี้ก็ คือมันจะปล่อย เอ่อพลังแบบใบรากพืชมา คุมเราไว้ไม่ให้ไปนิ่งไปไหนได้ ตัวนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเหมือนกับจะเป็นดาวตกมาใส่หัวเรา ตัวนี้ถือว่าเลือดเยอะที่สุดในเกมครับผม ตัวนี้เป็นตัวอะไรไม่รู้ผมไม่เข้าใจเหมือนกัน โหตัวนี้เป็น น่าจะปล่อยพลังอันนี้ตีแรงที่สุดในเกมครับผม คือมันจะปล่อยพลังให้ตัวเราควยไปไม่ใช่ควงไป โอเคครับผม แต่ว่าจะราคาแพงมาก ไม่ไหวครับโอเค โอเค ส่วนมอน
ผิวกายคุณดูหมองคล้ำกว่าใบหน้าอยู่หรือเปล่า วาสลีน Healthy White
โอเค ผมกลัวติดลิขสิทธิ์ <laughs> โอเคผม ต่อไปกด shop ตอนแรก อันแรกก็คือการโจมตีระยะใกล้นะผม นี่ผม จะเป็นแบบนี้เลย รู้สึกอยากได้อันนี้มาก อันนี้ก็ดีนะ ส่วนอันนี้เป็นกระทาครับผม เออ มันมี หลายรูปแบบเลย อันนี้ก็เหมือนกับ เหมือนกันนั่นแหละ แต่อันนี้ผมอัปเกรดมาผม อันนี้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าอะไรมันดียังไง โอเค ส่วนต่อไปปืนนะผมยังไม่ได้ซื้อ มันแพง โอเคผม ใช้รูบี้ทั้งนั้นเลย กูขี้เกียจเติม ส่วน skin ก็มีเยอะเลยครับผม อันนี้ให้คุณไปดูเอาเองนะครับ มันเยอะ แหลกเลย หนักเลย ต่อมาไปดูโล่กัน ไม่ใช่ดิ บล็อก บล็อก เป็นบล็อกสี่เหลี่ยมไปกัน ผมผมก็ไม่ได้ซื้อหรอก ขี้เกียจ ขี้เกียจ อะไรเนี่ย ไอ้ทำไมตัวมาได้ไงอ่ะ นี่ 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 มันคืออะไรก็ไม่เข้าใจ เรามาไปดูชุดเกราะบ้างครับผม ชุดเกราะธรรมดา ชุดเกราะกระต่าย ชุดเกราะพืช ชุดเกราะน้ำ ไฟฟ้า ชุดเกราะไฟ ชุดเกาะ รวมร่างแม่งไม่รู้คืออะไรโอเค จบละ โอเค ก็ประมาณนั้นแหละ โอเคเรามาเล่นอีกสักตาก่อนจบแล้วกันเล่นด่านใหม่เลย หรือว่าผมเล่นใหม่เหมือนกัน <laughs> โอเค โอ้ด่าน อยู่ไหนอยู่ไหนเจอแล้วไปเลย มาเลย กระทาหินนะผม อืม ว่าเฮ้ยขี้โกงมาเนี่ย โอ้ โอ้ย กะกะกะกลัวจริงๆกลัวชิบหาย เงาจริงกลัวจริงๆนะ ขี้โกงว่ะไอ้เหี้ย และแม่งลุมกูด้วย สัส ที่เครียดขี้โกงอ่ะ จะผ่านยังไงวะเนี่ย มาเล่นด่านเดิมยังดีกว่าอีกนะ ไปดิ สู้มันดิ สู้มันดิเหี้ย ผมกลัวนะเนี่ยกลัวนะ สาม สวัสดีค่ะ ชีพายไปแล้วนะคะ เอาบอกว่าเฮ้ยตีกันเองแล้วเว้ยเราแจมด้วยเราแจมด้วย สีขาวเราช่วยอะไร โอเคครับผมต้องเป็นแบบตีระยะใกล้ เพื่อความซิงของเราผม ตีแรงจังวะ ไปดิ นี่ player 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 กลัวกลัว แค่ player ฮะ แค่ player อะ ขี่ฮึนี่ขี่ฮึ ขี่หกไป โอ้เจ็บ ตายเร็วไหม มีเวลาหลายนาที โอเค ไปเลย let's go โอเค อย่าบังดิ ตะลุย โอ้ยลุมกูเลยไหม ลุมกูจริงๆ ทำไมชอบแกล้งคนที่ไม่มีสู้เนี่ย อะนั่นไงสัตว์เลี้ยงกูตายแล้ว สี่ลุมหนึ่งชัดๆไอ้บ้า สี่ลุมหนึ่ง ทำไปได้ไง ไอ้พวกขี้โกงสี่ลุมหนึ่งแต่กูไม่ได้ตีคนเดียวนี่หว่า อืมตายคนเดียวด้วย โอเคผมหมดเวลา หมดเวลาแล้วผม ศูนย์ ที่สี่เลยโอ้ยบอทสองเก่งนะ โอเคผม ไม่ใช่รียุดิ รีรัน รีลิง รีลิง โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอกราบลาก่อนแล้วนะครับผม โอเคผมผมจะมาบอกก่อนว่าคลิปผมจะออกมาวัน เสาร์อาทิตย์ อังคารพฤหัส และก็เสาร์ ง่ายๆอาทิตย์ อังคาร พฤหัส เสาร์จำวันไม่ได้ <laughs> โอเคผมสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะครับผม ที่ผมหายไปนานเพราะว่าหาโปรแกรมอ่านที่มันไม่ได้ไม่ต้องลงหน้าจอนะครับผม โอเค บ๊ายบายครับผม จะหาต่อไป